สวัสดีครับลูกค้าวันนี้นะบอยจะพาลูกค้ามาดูรถนะฮะ360 องศานะครับว่ารถคันนี้สวยไหมเดิมไหมนะฮะแล้วมีออปชั่นอะไรบ้างนะให้สำหรับลูกค้านะฮะที่อยู่บ้านไกลหรือไม่ได้มาดูรถที่ร้านนะครับหรือว่าดูรถไม่เป็นนะเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับลูกค้า Toyota Innova 2.8V ปี 19.19 เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 โลนะฮะคันนี้ใช้เงินออกรถ 99 บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการให้ด้วยนะครับตัวรถเนี่ยมาด้วยตัวรถสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะฮะรถเนี่ยเป็นรถมือเดียวนะลูกค้าแล้วรถเนี่ยรถเดิมนะมีขันในส่วนของแก้มแล้วก็ฝาท้ายนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับเรามาต่อเลยฮะลูกค้าไฟหน้านะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกสวยๆตัวใหญ่แบบนี้เลยกระจังหน้านะฮะเป็นลายโตต้าบึกบึนแบบนี้นะคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูรถว่ารถสวยหรือเปล่าลูกค้าลูกค้าดูครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะมีขยับบังโคลนหน้าซ้ายฝั่งนี้นะโอเคคานเดิมเลยนะลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะตัวเลขยังอยู่เลยนะโอเคเนี่ยไล่มาครับน็อตคานไม่มีขยับเลยนะครับบางคนฝั่งขวาไม่มีขยับนะครับนี่น็อตฝากระโปรงเดิมเลยนะครับดูสติกเกอร์ไม่มีร่องไม่มีร่อนนะ นี่ครับแล้วก็ดูซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้โอเคนะครับฝั่งนั้นมีทำสีมานิดนึงนะครับอ่ะต่อเลยครับลูกค้าตัวล้อนะเป็นล้อขอบ 17 นะครับลูกค้าแล้วก็ได้ยางปี 23 ด้วยนะเอาไปนี่ผมบอกได้เลยพร้อมใช้มากๆอันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วเป็นโครเมียมแบบนี้ ภายในลูกค้าเป็นเบาะหนังนะครับมีปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัยนะฮะแล้วก็มี cruise control ให้แล้วก็มีหน้าจอ DVD ให้นะครับแล้วก็มี Follow Me Home ให้ด้วยนะฮะตัวเบาะนะเบาะกัปตันซีทสวยๆแบบนี้หายากมากนะตัว V ผมบอกได้เลยนะครับคันนี้ถูกกว่าออกห้างเนี่ยประมาณ 600,000 กว่า 700,000 นะใครที่หาอยู่อย่าพลาดเลยนะครับต่อไปเลยลูกค้าเรามาดูข้างหลังนี่ครับข้างหลังนะถ้าเกิดใครที่กำลังมองหารถที่ขนของได้เยอะๆนะบอกได้เลยตอบโจทย์มากเลยครับคันนี้นะพอพับเบาะออกมาได้แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าใช้มากนะสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัว4คนนะ3คน4คน ขนไปไหนก็สบายนะฮะเราดูฝาท้ายนี่ฮะ ฝาท้ายมีน็อตขยับนิดนึงนะครับมีเอาไปทำสีมาโอเคเราแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนป่ะส่วนตัวรางน้ำโดนเม็ดตรงนี้รถเดิมนะลูกค้าดูนี่ รางน้ำนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมนะโอเค ป่ะต่อเลยครับลูกค้า เรามาดึงกระดูกงูแถวหลังให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับนี่ว่ารถสวยไหมนี่ครับนี่ลูกค้าดูครับเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลย นะฮะมา อ๋อแล้วฮะ ใครที่อยากได้รถคันนี้นะฮะใช้เงินออกรถ 99 บาทนะฮะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการให้และรถของเรานะครับผ่านการตรวจ inspection นะจากทางกู่ inspection เรียบร้อยแล้วนะฮะ344 จุดได้มา 5 ดาวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะลูกค้ารถของเราเรารับประกันนะเครื่องเกียร์นะฮะและชิ้นส่วนต่างๆในห้องเครื่องและในช่วงล่างอีก 247 จุดนะฮะ2ปี 20,000 โลทั่วประเทศไทยเลยถ้าใครที่มีลอตเตอรี่เก่าๆนะฮะเอาลอตเตอรี่เก่าๆมาแลกนะฮะได้อีก 10,000 บาทนะจากเดิม 739 เหลือ 729 โอเคถ้าใครสนใจนะโทรมาที่เบอร์ 063-474-2288 หรือ add ไลน์ ID มาที่ @boy.mb คันนี้บอกได้เลยไม่ผิดหวังครับ